ขอบพระคุณ skin สวยๆ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Laureil จากน้องเพียวร้อยศพนะคะอู้สีชมพู สวยสะพรั่งพรูมีความแบ๊วใส ฉันชอบมากค่ะ ไปค่ะว่าไงคะควาย เห็นฉันสวยเลยสิหยุดดูความสวยของฉันละสิ <laughs> เขินอ่ะอีตาบ้า โอ้ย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 อีคอนโตมาค่ะ เอออุ้ยสองแล้วต่อกันค่ะขอต่อกันค่ะ นะคะเก็บหลังป้อมกันเออ
ทะยานให้สูงขึ้น
โอเคไม่มีใครอยู่ อืมเก็บตัวด้วงก่อน อะไรมีคนจะไปเวทแบบแดงเหรอนี่ไงถ้าอ้าว อีแจ๊ตายไปแล้วค่ะหนึ่ง มีใครเวทว้านี่ไงมีใครเวทแบบแดงอยู่จริงๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะมาดูขโมยกันนะคะ มีคนมาขโมยของค่ะ ว้ายว้ายขโมยออกมาแล้วอีนี่มันมาขโมยค่ะขโมยมาขโมยของโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมขโมยแบบนึงนะขโมยมาโอ้ยตำรวจครับมาจับขโมยทีนั่นนั่นนั่นหยุดตำรวจหยุดขโมยทีอีขโมย อีขโมย ไม่อาจจะมาขโมยของนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนไปเอาเวลก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่กลับบ้านค่ะมาเอาเวลก่อนค่ะเดี๋ยวไม่มีเวลค่ะเดี๋ยวจน ก็ไม่อยากจะเป็นหนูจนนะคะไปกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนะคะ
เหมือนเจ้าจะชอบเครื่องบิน
ไม่มี skill effect ตอน
นะ
warp อะทอ
ข้าเองก็เช่นกัน
ไม่เก๋เลย ตรงนั้นตีกันชิบหายมากขอมาร่วมด้วยฉันอยากมีเซน ฉันอยากมีสวายโอ้โหนี่เลือดเพิ่มอลังการอลังเกี้ยวอีนี่อะไรคะอีผูหัวแดงเนี่ย ไปเดี๋ยวไปทำตัวเองให้สี่ก่อนนะคะ น้องคลิปขอสี่หน่อยค่ะ เดี๋ยวไม่สี่เออ ยังไม่สี่ แป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยอุ้ยอุ้ยต่ออีกนี่ก่อนค่ะเออต่ออีกนี่ก่อนอุ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา วายวายวายมีคนมามีคนมา เนี่ยเปิดวงหมอรำลูกค้าค่ะมาดูหมอรำหน่อยโอ้ยเวทีอยู่ตรงนี้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกค้ามาดูหมอรำแล้วมีลูกค้ามาดูหมอรำลูกค้ากินซาลาเปาเฮ้ยยังไม่ตายอ่ะลมเสีย วาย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 เขามาเก็บเวทีไปแล้วค่ะวายเขามาเก็บเวทีตายหากูตายแน่ว้า ตีสองตัวนั่นนะจะตายกันไม่ตายอีหอยฉันตายเลยอารมณ์เสีย แล้วข้างบนตีใช่ไหมมาอุ๊ยอีหัวแดงสวัสดีค่ะหัวแดงหัวแดงอยากดูหมอลำมาจ้าหัวแดงมาดูหมอลำกันหัวแดงมามาหมอวงเวทีอยู่ตรงนี้วายวายวายมาเต็มเลยใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้อย่าอย่าเข้ามาสิจะเข้ามาทำไมวะอีหอยอยู่ในบ้านจะไปกันทั้งสามตัวเหรอ
You have been defeated.
เพิ่งเกิดค่ะ
หายไปแล้ว
ตายอีกแล้วค่ะ
กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ได้แล้ว มนุษย์สอนจะไม่ใช่เหยื่อของเกกต่อไป <laughs> โอ๊ยตายตายไปแล้วฉันจะไม่ตายเลยค่ะ พอก่อนตายไปสองแล้วค่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเจ๊งค่ะ อุ๊ยอีข้างล่างอีข้างล่างว่าแตกแน่อีข้างล่างแตกแน่อีข้างล่างแตกแน่นั่นไงอีซาลาเปาโอ๊ยโอ๊ย
ทะยานให้สูงขึ้น
เอ้ยอีนี่จะดูหมอลำเหรอมานี่เร็ว
เพียงเสียง
มาดูหมอลำมาดูนี่เวทีอยู่ตรงนี้เวทีรูปหมีด้วยอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมมาทำไมไม่ขึ้นเวทีเหรอคะเจ๊
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
โอ้ยคอหล่อนเนี่ยนะ ลำไย เคลียร์คีบก่อนนะคะ เออโอ้ยเดี๋ยวอีข้างล่างอ่ะเฮ้ยอีข้างล่างมันจะเกินไปแล้วนะมันถึงป้อมใหญ่ฉันแล้วนะป้อมในเนี่ย แป๊บนึงนะคะ โอ้ย อีนี่อีซาลาเปามาดูหมอลำเวทีอยู่นี่อีบ้านี่แน่ลีอาดโอ้ยป้อมกูแตกเลย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
อารมณ์เสีย โอ้ยป้อมกลางฉัน ทันไหมเนี่ย อ้าวอ้าวด่าแล้วค่ะเอาตัวขวยอะไรมาออฟ โอ้ยป้อมกลางแตกเลยอะ โอ้ตายแล้วตานี้จะรอดไหมเนี่ย เอาของนะคะ เอาอันนี้อันนี้ดีกว่ามีรถคูดาวด้วย เออโชโบ โบอะไรวะ โบอะไรโบรักสีดำ
เองก็เช่นกัน
โบแดงแสลงใจชัยโย อ่ะโชโบโชโบชัยโย มาสวยกันโช ออฟขวยขวยโชโง หนูไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> หนูเป็นหนูไม่ใช่ออฟนะคะ คือออฟก็คือโซบรีซอฟเล่นค่ะคืออย่างนี้เมาส์ คือตอนเลือกตัวละครน่ะซอฟแบบมันหลุด เออนางก็เลยไม่ได้เลือกตัวมาเองนางก็เลยได้อีมาแจ๊ะมาแทนค่ะก็เลยโดนด่าแต่ตอนนี้นะคะด่ากันใหญ่แล้วค่ะเออเล่นไม่ได้ก็ยังเล่นอย่าแจกอีกชนะพอแน่เอออ่าอ่าอ่าไม่รู้ค่ะไม่เกี่ยวค่ะ ลูกค้ามาเต็มมาดูหมอลำลูกค้ามาดูหมอลำเวทีอยู่นี่ค่ะลูกค้าค่ะ ลูกค้าสนใจขึ้นเวทีได้นะคะเวทีอยู่นี่ไปไหนวะโอ๊ยโอ้ผิดทางผิดทางหอยผิดทาง เออ เออลูกค้าค่ะอืมลูกค้าหนีแล้วโอ้โอ้ โอ๊ยกินแล้วก็ยากดันจังเลยอ่ะอีซาลาเปาอ่ะยากดันไม่หยุดเลยนะแป๊บนึงนะเอาอีนี่ก่อน อีคอนเออทำอะไรฉันไว้มากินเนี่ยมาดูอะไรในป้อมฉันอะฮะฉันตายโหงเลยเนี่ย มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ๊บเอาไม่อยู่ไม่มีโอเค เติมมานาก่อน
เหมือนเจ้าจะชอบที่ได้บินนะ ข้าเองก็เช่นกัน
เดี๋ยวมาหาแจ๊ะก็อุ้ยอะไรมาอะไรมาอะไรมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอิสระเปามาอุ้ยซาลาเปาดูหมอลำมาซาลาเปาซาลาเปาอ้าว อุ้ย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 มาเต็มมาเต็มอุ้ยอุ้ยลาท่ามาลาท่ามาอุ้ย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 มาช่วยกูหน่อยไหมอีไวโออีไวโอมาช่วยกูหน่อยไหมอีไวโอมึงช่วยกูหน่อยไหมอีไวโอโอ้โห ไม่ช่วยกูเลยแค่ ไม่ช่วยกูเลยแค่ พอแล้ว เดี๋ยวก่อนฉันจะตายไม่ได้นะคะโดนมันพิมพ์ด่าแบบเมื่อกี้นี้เราจับกันมาสองคนมันมากันสามคนเราไปชนกลุ่มน้อยเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีซาลาเปา อีเนี่ยเม็ดเยอะอีนี่เม็ดเยอะเอามันก่อนอีซาลาเปาเนี่ย ตีป้อมเออป้อมแตกเลยนะคะอายาวไปค่ะมันตายสองค่ะ มาตีป้อมกันสิคะ ตีป้อมแจ๊ะแจ๊ะนะคะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีแรงอีแรงอีแรงโอ้โหมาดูวงหมอแล้วว้า โอ้โอ้โอ้อีนี่อีนี่อีนี่เพิ่มเลือดเหรอฮะเพิ่มเลือดเหรอคะ ไปเลยค่ะเข้าเลยค่ะ ตีป้อมมัน เออเออรอด ตีป้อมมันเออ มามาดูหมอลำไหมคะเจ พี่เจแนะนำมาดูหมอลำกับฉันไหมคะ วงหมอลำอยู่นี่ค่ะมาดูหมอลำกันนะคะอุตส่าห์เปิดเวทีให้ดูนะคะเนี่ยดูฟรีไม่จ่ายตังค์นะคะ ตีป้อมได้ไหม โอ้โอ้โอ้โหอีแรงบินอีแรงบินถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะชิบหายมึงถอยไปเดี๋ยวฉันรับไว้ให้เองมานี่หมอลำสถานโลกัน รำระบำหมอลำอะไรคะอะไรคะอะไรว้ายที่มาจากไหนตายแน่กูตายแน่อ้ายกูตายแน่อ้ายอย่ามากันเยอะอย่ามากันเยอะจ่ายตังค่าตัวกันไม่จ่ายอีบ้าหมอลำโอ้โหเกือบตายเอาเดี๋ยวมารอดดีรอดได้ไงเนี่ยมหัศจรรย์มาก ไปเลยค่ะกลับบ้านก่อน อุ้ยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะเจ๊ เออช่วยกันตี เคลียร์เลนกลางก่อนนะจ๊ะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะได้รันได้นะจ๊ะโอ้ยเพิ่งตีกันดีฉันอยากมีซีนรอฉันด้วยฉันจะเคลียร์เลนกลางให้เคลียร์ไม่ได้ว่าแกตีกันไม่เอาฉันรอรอฉันรอฉันอยากจะมีซีนกับเขาบ้างอีแรงเออ กูก็ไม่ได้เอสอะไรเลย อ๋อรอมเสียเนี่ยมันไม่รอฉันเลยอ่ะสวยอยากมีซีน เอออะไรนะอะไร กูไม่ถึงที่หัวแดงวิ่งไปนู่นละ มาค่ะหมอลำมาแล้วค่ะหมอลำมาแล้วมีอะไรคะมาตายเหรอคะ จบเลยค่ะ เวทีหมอลำรูปหมีเวอร์ ฉันต้องได้ M ค่ะ ฉันต้องได้ ทำไมควายได้คะ เอาอะไรมาได้ก่อนดิคะฉันงงมากนะคะ ดูสิ สังหารเยอะสุด damage เยอะสุดในเกม แต่ก็ไม่ได้ M ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไรกันเนี่ยทำไมอีควายถึงได้เนี่ยฮะ งงมากอัลกอริทึม The Sims สี่มันไม่ใช่นี่ไม่ใช่ The Sims นี่เลยนะ อาร์ โอ วี เฮ้ยรอดงงกดไลค์ด้วยกระเทย